ในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่แมงกะพรุนทุกชนิดหรอกนะที่จะไม่มีวันตาย มันมีอยู่ชนิดเดียวเท่านั้นแหละที่มีฟีเจอร์นี้ แต่ก่อนจะไปถึงแมงกะพรุนชนิดเนี้ยที่มันไม่ตายเนี่ยเราขอเล่าเรื่องแมงกะพรุนโดยรวมก่อน เพราะจริงๆอ่ะวิดีโอเนี้ยเราอยากจะมาเล่าเรื่องแมงกะพรุนนั่นแหละ แมงกะพรุนน่ะอยู่ในไฟลัมไนดาเรีย ซึ่งเป็นไฟลัมของสัตว์ตัวนิ่มๆที่มีเข็มพิษ แมงกะพรุนน่ะจัดอยู่ในไฟลัมเดียวกับหน่อไม้ทะเลและไฮดรา ซึ่งบางคนก็อาจจะช็อกอยู่ อวัยวะของแมงกะพรุนเนี่ย basic มาก อย่างแรกคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของร่างกายมันน่ะเป็นน้ำ ตัวมันจริงๆอ่ะมวลน้อยมาก อวัยวะมันก็น้อยมาก มีแค่เยื่อหุ้มชั้นนอกกับใน ส่วนที่เป็นเนื้อหรือเยลลี่ มีปากไว้กินกับถ่าย มีช่องที่เป็นเหมือนระบบย่อยอาหารในตัว คือมีทั้งหลอดอาหาร กระเพาะ ลำไส้ แล้วสุดท้ายก็คือมีหนวด นอกจากนี้แมงกะพรุนก็ไม่มีอะไรเลย กระดูกก็ไม่มี สมองก็ไม่มี หัวใจยังไม่มีเลย การรับรู้สัมผัสทั้งหมดของแมงกะพรุนน่ะก็เบสิกมาก คือมันจะมีเส้นประสาทอยู่ที่โคนหนวดที่สามารถรับรู้แสงและกลิ่น และมีไว้เพื่อให้รู้ทิศทางได้ แต่อีกฟังก์ชันหนึ่งของหนวดมันน่ะคือการกันสัตว์ที่จะมากินมัน เพราะอย่างที่รู้กันว่าถ้าเราไปโดนแมงกะพรุนเขาเนี่ยเราอาจโดนพิษได้ ในหนวดแมงกะพรุนน่ะจะมีเซลล์ที่เรียกว่าไนโดบลาสอยู่ ซึ่งในเซลล์เนี่ยจะมีเนมาโทซิสที่มีเข็มอยู่ข้างใน พอมีอะไรไปโดนไนโดบลาสแรงดันภายในก็จะดันเนมาโทซิสออกมาเพื่อแทงสิ่งนั้น เข็มที่แทงออกมาก็จะมีพิษด้วยทำให้ชาหรือแม้แต่ฆ่าสัตว์น้ำตัวเล็กๆได้เลย ทีนี้ถ้ามาถึงเรื่องการเคลื่อนที่ แมงกะพรุนน่ะเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำแล้วใช้พลังงานคุ้มที่สุด คือมันจะใช้ตัวมันที่หน้าตาเหมือนล่มเนี่ยในการตีน้ำให้หมุนเป็นวงใต้ตัวมัน น้ำที่หมุนๆเนี่ยแรงดันมันจะสูงกว่าน้ำส่วนอื่น ซึ่งก็เลยทำให้น้ำหมุนๆเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนพื้น แต่พื้นในที่เนี้ยทำจากน้ำแล้วมันก็สปริงตัวจากพื้น อันที่จริงอ่ะการเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนล้ำมาก ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมาศึกษาเพื่อลอกไปทำยานพาหนะในน้ำ แต่แง่มุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับแมงกะพรุนคือการสืบพันธุ์ของมัน แมงกะพรุนที่โตเต็มวัยจะเรียกว่าเมดูซ่า โดยเมดูซ่าตัวผู้จะปล่อยสเปิร์มออกไปในน้ำ แล้วน้องก็จะว่ายเข้าไปในปากตัวเมียเพื่อปฏิสนธิกับไข่ พอปฏิสนธิกันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ลาวาออกมา ลาวาเนี้ยก็จะลอยไปเรื่อยๆ จนเจอที่ที่มันยึดเกาะได้ เช่นหิน แล้วมันก็จะไปเกาะตรงนั้น พอเกาะเสร็จอ่ะมันก็จะแปลงร่างเป็นโพลิป ซึ่งเป็นแท่งกลวงๆหน้าตาคล้ายต้นไม้ที่มีปากกับหนวดอยู่ด้านบน โพลิปก็จะกินของที่ลอยตามกระแสน้ำมา เช่นซูแพลงก์ตอน จนตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอมันตัวโตได้ระยะหนึ่ง มันก็จะแตกหน่อ หรือก็คือการสร้างแมงกะพรุนขึ้นมา ซึ่งระยะแรกของแมงกะพรุนจะเรียกว่าเอฟิรา สุดท้ายพอเอฟิราโตขึ้น ก็จะกลายเป็นเมดูซ่าที่บอกไป แล้วก็เริ่มวงจรกันใหม่ สิ่งที่พีคคือลาวาหนึ่งอันน่ะสามารถผลิตโพลิปได้หลายอัน แล้วโพลิปอ่ะนอกจากจะแตกหน่อออกมาเป็นแมงกะพรุนได้แล้ว บางทีก็แตกหน่อมาเป็นโพลิปได้ด้วย แล้วโพลิปอันหนึ่งอ่ะก็สามารถแตกหน่อออกมาเป็นแมงกะพรุนได้หลายตัวมาก เหมือนกับโรงงานเลย ซึ่งก็เลยทำให้มีแมงกะพรุนเยอะมากที่มี ดี เอ็น เอ เหมือนกัน หรือเอาง่ายๆคือมันโคลนกันมา ทีเนี้ยก็มาถึง part สุดท้ายที่ทุกคนรอคอย คือไอ้แมงกะพรุนที่ไม่มีวันตายเนี่ย มันไม่ตายได้ยังไง แมงกะพรุนชนิดเนี้ยเรียกว่า Turritopsis dohrnii ซึ่งแมงกะพรุนตัวเนี้ยเล็กมาก ขนาดแค่ สี่ถึงห้า มิลเท่านั้น แล้วเวลาแมงกะพรุนตัวเนี้ยร่างกายมันเกิดความเสียหาย หรือเกิดสถานการณ์สุดขีด เช่นขาดอาหาร หรือแก่จนจะตาย มันจะสามารถดูดซึมตัวเอง แล้วหดจนกลายเป็นก้อนเนื้อจิ๋วๆ ก้อนเนื้อเนี้ยก็จะลอยไปเกาะที่หิน แล้วงอกออกมาเป็นโพลิปได้ใหม่ ซึ่งก็จะแตกหน่อมาเป็นตัวมันเองได้อีกรอบ เอาง่ายๆคือเหมือนมันย้อนเวลากลับไปตอนปฏิสนธิแล้วเกิดใหม่ สิ่งที่แมงกะพรุนตัวเนี้ยทำเรียกว่า transdifferentiation ซึ่งแรมากในธรรมชาติ มีแมงกะพรุนชนิดนี้เท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้ เขาก็เลยเรียกมันว่า Immortal Jellyfish หรือแมงกะพรุนอมตะ แต่เอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้อมตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าถ้ามันโดนกินเงี้ย อันนั้นก็จบเกมเหมือนกัน แต่ว่าถ้าปัจจัยทุกอย่างเอื้อ มันควรจะทำแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไปเรื่อยๆ เอาล่ะ ก่อนจากกัน นอกจาก YouTube กับ Facebook แล้วอ่ะ ก็ยังสามารถติดตามพูดได้อีกหลายช่องทางเลย โดยเฉพาะ TikTok เห็นคนถามมาเยอะ อันเนี้ยคือ account จริงนะ ไปติดตามกันได้